ว่าวันหนึ่งเขาต้อง ในวัยที่อายุ 65 ปี ยังไม่ถึง 70 นะครับยังขาดอีก 5 ปีเขาต้องมาจมน้ำตายอย่างนี้ครับ ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วดวงจิตจะไปอยู่ที่ไหน สวัสดีครับคำถามจาก คุณหญิงนะครับถามว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ย แล้วเขาบางคนนะครับเป็น อะไรที่ยังไม่หมดอายุขัย แล้วเขาก็ต้องมาเดินวนเวียนทำไมเขาต้องตายแบบนี้ด้วยฮะ เขามีอายุขัยอย่างไรมันคืออะไรอธิบายให้หน่อยเดี๋ยวผมจะตอบให้อย่างนี้นะครับคือว่าคนทุกคนนะครับคนทุกคน มีอายุขัยถูกกำหนดเป็นโปรแกรมมาแล้วครับเช่น บางคนเกิดมาแล้วเพียงแค่2ปีก็ต้องตายนะครับคือ2ขวบ บางคน เกิดมาต้องตายตอนอายุ19บางคนเกิดมาแล้วก็ตายตอนอายุ95คือทุกคนจะมีการถูกกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีผู้หนึ่งที่ทราบเรื่องของเวลาการตายของแต่ละคนเราเรียกว่าพระกาลบอกเวลาตายนะครับมีจริงนะครับ ท่านก็เป็นดวงจิตหนึ่งที่ จะล่วงรู้ว่าใครจะเสียชีวิตเมื่อไหร่ท่านเป็นพระเอกสำหรับเรื่องนี้เลยนะครับ สำหรับคนที่ตายไปเนี่ยนะครับแล้วเขาตายก่อนระยะเวลาวาระเขาเช่นเขาควรจะมีอายุขัยอยู่ที่70ปีแต่ว่าวันหนึ่งเขาต้อง ใน วัยที่อายุ65ปี ยังไม่ถึง70นะครับยังขาดอีก5ปีเขาต้องมาจมน้ำตายอย่างนี้ครับ ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วดวงจิตจะไปอยู่ที่ไหน คำตอบก็คือว่า โดยปกตินะครับ เหตุที่ทำให้อายุขัยเขาไม่เต็มเนี่ยจะเกิดจากการผิดศีลข้อหนึ่งนะครับเป็นหลักๆเลย แล้วก็ยังมีกรณีที่ร้องขอความตายนะครับ เขาไม่รู้หรอกว่าตัวเขามีอายุขัยเท่าไหร่แต่ ประเภทร้องขอความตายเช่น ฉันอยากตายตอนอายุ65พอถึงเวลาปุ๊บจะมีเหตุให้ตายตามนั้นเวลานั้นทั้งที่จริงๆอายุขัยตัวเอง70นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องหลักๆจะเป็นเรื่องของ การผิดศีลข้อหนึ่งนะฮะ การทำให้ใครสูญเสียเลือดเนื้ออวัยวะการทำให้ใครต้องมีอายุสั้นลงเช่น ฆ่าสัตว์เนี่ยแหละครับฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ติกรรมทำแท้งอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นศีลข้อหนึ่งก็หมายรวมถึงการฆ่าสัตว์เป็นส่วนใหญ่ก็แล้วกันรวมถึงการทรมานทั้งหลายนะครับเมื่อครู่นี้ก็พูดกันถึง การถูกตัดรอนด้วยวิบากกรรมโดยเฉพาะการผิดศีลข้อหนึ่งนะครับแล้วก็พอตายไปแล้วพวกนี้ ในเมื่อเขาจะยังไปภพภูมิไหนไม่ได้นะครับเพราะยังเหลืออีก5ปีมนุษย์ นั้นเมื่อเป็นวิญญาณนะตายไปแล้วก็จะต้องวนเวียนอยู่มักจะอยู่แถวที่เกิดเหตุนะครับ อย่าง ก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นแล้วก็ได้รับทุกขเวทนาในสิ่งที่ เขา เป็นบาปเป็นกรรมที่เคยทำไว้ในช่วงที่มี ชีวิตเนี่ยจะทำให้เขาอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีนะครับคือ มีอาการทั้งหมด4ลักษณะนะครับคือความหิวโหยนะครับหิวความเศร้า ความหนาวแล้วก็ความเหน็ดเหนื่อยซึ่ง อาการทั้ง4เนี้ยจะเป็นอาการที่จะเกิดขึ้นเป็นปกติกับสัมภเวสีทั่วไป เป็นสัมภเวสีเร่ร่อนหาที่ไปเกิดนะครับแต่ว่าในเมื่อยังไม่ถึงเวลาก็ต้องเดินไปอีก5ปี กว่าที่จะหมดอายุขัยแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะไปข้างบนหรือข้างล่างนะฮะ นี้ล่าสุดเนี่ยที่ <coughs> มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับหนึ่งในผู้ที่พวกเราผมเองก็คุ้นเคยกันดีก็คือสุภาพบุรุษท่านหนึ่งก็ เสียชีวิตจากการขับรถไปชนกับก้อนหินก้อนใหญ่แถวแถวระยองแถวจันทร์อะไรตรงนั้นนะครับ แล้ว เสียชีวิตก่อนวัยก่อนวาระนะครับ ก็อาจารย์นนท์ก็ทำสมาธิเข้าไปดู แล้วก็สื่อสารดูว่าเห็นว่าเขาเนี่ย ดวงจิตดวงวิญญาณยัง สถิตอยู่ยังวนเวียนอยู่ ตรงก้อนหินที่รถไปชนนะครับอุบัติเหตุจากการหลับใน อาจารย์นนท์ก็เลย คืออาจารย์นนท์เขาก็ทราบอะไรบางอย่างนะครับก็บอกถึงลักษณะว่าก็ยังเดินวนเหมือนเขาวงกตเขาก็กลับมาที่บ้านพูดกับใครเรียกใครเมียก็ดีลูกก็ดีไม่มีใครเห็นเขานะครับแล้วเขาก็ต้องกลับไปด้วยอำนาจของวิบากกรรม ก็ต้องกลับไปวนอยู่ตรงไอหินก้อนใหญ่ที่เขาไปชนนั่นนะครับ แต่ว่าวันนั้น ถือว่าโชคดีนะครับ เป็นวันพระใหญ่ก็อาจารย์นนท์บอกว่าวันนั้นวันเดียว ที่จะต้องรีบทำพิธีบางอย่างเพื่อส่งให้เขาหลุดออกจาก ไอ้เขาวงกตตรงนั้นแล้วเขาก็จะได้ไปตามภพภูมิของเขา ซึ่งก็ต้องให้ภรรยาทำให้ลูกทำให้ครอบครัวทำถึงจะสำเร็จแล้ววันนั้นทำสำเร็จไปแล้วนะครับก็คือถือว่าเป็นบุญของเขาแล้วก็ นี่เป็นเรื่องของ อำนาจของพลังจิตที่สามารถจะเข้าไปล่วงรู้วิธีการอะไรต่างๆก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปรู้เลยแล้วกันเอาเท่านี้พอนะครับสวัสดีครับ